สวัสดีค่ะ เด็กๆระดับชั้นอนุบาล 2 และท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นวันอังคาร วันอังคารที่ 11 มี 1 กับ 1วันอังคารที่ 11 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 ค่ะวันนี้เรามาเจอกันเป็นวันอังคาร วันอังคาร สีชมพู วันอังคาร Tuesday สีชมพูนะคะเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร <coughs> ครูบาให้ทายว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร <laughs> วันนี้เราก็จะมาฝึกอ่านผสมคำกันนะคะ เมื่อวานเราอ่านสระอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ เมื่อวานเราอ่านฝึกอ่านสระ อุ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาอ่านสระอู เด็กๆคะสระอุสระอูเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะ เด็กๆลองออกเสียงสระอุ อุ อุ เด็กๆต่อไปเด็กๆออกเสียงสระอู อู อู เป็นยังไงคะสระอูเสียงสั้นหรือเสียงยาวสระอูเสียงยาวนะคะสระอูเสียงยาวออกเสียงยาวๆนะคะเรามาออกเสียงพร้อมกัน อู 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 ออกเสียงออกมายาวๆเลย ถ้าเด็กๆออกเสียงสั้น อุ เนี่ยสั้น อุ อุ กลายเป็นสระอุ แต่ถ้าเราออกเสียงยาวๆ อู อู เป็นยังไงคะ ก็จะถูกต้องนั่นเอง ก็คือสระอูนั่นเองก่อนอื่นเลย เรามา ฝึกอ่านสระในภาษาไทย ฝึก <coughs> จดจำสระในภาษาไทยกันก่อนนะคะ1 2 3สระอะมีสองหัว สระอาลากข้าง สระอิไม่มีขีด สระอีมีหนึ่งขีด สระอึมีวงกลม สระอือมีสองขีด สระอุลากลง สระอูลากขึ้น วันนี้เราจะมาฝึกอ่านสระอูกัน ครูบาสจะมีไอเล็กน้อยนะคะ เด็กๆ ครูบาสขอโทษด้วยนะคะ <coughs> เด็กๆก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้ เดี๋ยวจะไอเหมือนครูบาส เรามาดูกัน เด็กๆดู พยัญชนะใน วงกลมคือตัวอะไรคะ รอเรือรอ เด็กๆคะเวลาเด็กๆอ่านเด็กๆต้องดูก่อนว่าพยัญชนะเนี่ยมันคือพยัญชนะอะไร ถ้าเราไม่รู้พยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกเป็นไงคะ เราจะอ่านได้ไหม เราจะอ่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูพยัญชนะก่อน ว่ามันคือตัวพยัญชนะอะไร แล้วมันคือสระอะไร เด็กๆต้องดูด้วยนะคะ อ่ะเราดูก่อน มันคือตัวอะไรคะรอเรือรอรอเรือรอเราอ่านสั้นๆว่ารอ กับสระอะไรคะสระอู อ่ะรอเรือรอกับสระอูเราอ่านผสมเสียงกันเลยค่ะเราเอามารวมร่างกันเลย รออู รู อ่ะอีกรอบนึงนะคะรออูรู เห็นไหมคะสระอูก็อยู่เวลาเราเขียนมันอยู่ข้างบนหรือข้างล่างหรืออยู่ข้างๆคะ อยู่ข้างล่างสระอูต้องเป็นรองเท้าให้กับรอเรือนะคะ สระอุสระอูเนี่ยเวลาเราเขียนจะอยู่ข้างล่างนะคะจะไม่มีอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างๆนะคะต้องอยู่ข้างล่างเท่านั้น อ่ะเรามาอ่านออกเสียงกันอีกหนึ่งครั้งค่ะรออูรู อ่ะเห็นไหมคะถ้าเราเจอรูปภาพถ้าเด็กๆเจอรูปภาพรูปภาพอันนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆเรืออ่ะเรือตรงกับพยัญชนะภาษาไทยของเราคือตัวอะไรคะก็รอเรือรอนั่นเองนะคะอ่ะรออู รู อีกรอบนึงค่ะรออู รูอ่ะรูก็มีความหมายอ่ะอย่างเช่นอันนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆเด็กๆรู้จักอิฐไหมคะ อันนี้คือรูปอิฐ เหมือนลูกหมู3ตัว ลูกหมู3ตัวลูกหมูตัวที่1สร้างบ้านด้วยอะไรคะ กองฟางลูกหมูตัวที่2สร้างบ้านด้วยอะไรคะไม้และลูกหมูตัวที่3สร้างบ้านด้วยอิฐ อันนี้แหละค่ะคืออิฐอิฐที่เขาเอาไว้สร้างบ้านและเด็กๆดูในอิฐตรงอิฐเนี่ยมันมีอะไรคะมีรู นี่ก็คือความหมายของคำว่ารูนั่นเองเห็นไหมคะเราอ่านได้หนึ่งคำแล้วและมีความหมายด้วยความหมายของคำว่ารูใช่ไหมคะรูมันก็มีความหมายใช่ไหมคะอย่างเช่นรูปูรูหนู รูงูอะไรที่เป็นรูใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เห็นไหมคะ <coughs> ต่อมา อ่ะ เด็กๆสังเกตดูก่อนเลยมันคือพยัญชนะตัวอะไรเอ่ยปอปาปอ ปอปาปอมีหางใช่ไหมคะมีเป็นปลาต้องมีหางแต่ถ้า ไม่มีหางจะเป็นตัวอะไรคะจะเป็นตัวบอใบไม้บอนั่นเองจำไว้ว่าปอปลาต้องมีหางปลาต้องมีหางถ้าปลาไม่มีหางเป็นไงว่ายน้ำได้ไหมไม่ได้ อันนี้คือตัวปอปาปอปอปาปอกับสระอะไรคะสระอูลากขึ้นสระอูนั่นเองนะคะปอปาปอเราอ่านออกเสียงสั้นๆว่าปอ ปออู ปู อีกรอบหนึ่งนะคะเอามาผสมเสียงเอามารวมร่างกันมันรักกันปออู ปู อีกรอบหนึ่งค่ะปออูปู ถ้าเราเจอรูปภาพถ้าเด็กๆเจอรูปภาพ อันนี้คือตัวพยัญชนะตัวอะไร เราเจอรูปปลาแสดงว่ามันคือต้องเป็นตัวปอปลาปอแน่ๆเลยปอปลาปออ่านออกเสียงกับสระอู ปออู ปู และคำว่าปู เราอ่านออกเสียงคำว่าปูมันมีความหมายว่าอะไรคะนี่ก็คือตัวปูนั่นเองปูที่เป็นสัตว์นั่นเองใช่ไหมคะ ปูปออูปูเห็นไหมมีความหมายอีกแล้วเราอ่านได้อีกแล้วเราอ่านได้อีกหนึ่งคำแล้วคือคำว่าปูนั่นเองอะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเย้ ต่อไปเราไปอ่านเป็นชาร์ตกันดีกว่านะคะ ตัวสะกดพยัญชนะเหมือนเดิมเลย แต่เป็นสระอู ออกเสียงจะชัดนะคะออกเสียงยาวๆนะคะสระอู ออกเสียงกันชัดๆนะคะ ออกเสียงอ่านตามครูบาเลยนะคะ1 2 3กออูกู จออูจูดออู ดู ตออูตู บออู บู ปออู ปู ออู อู ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเย้ เด็กๆต้องออกเสียงชัดๆนะคะและสระอูเราออกเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะเสียงยาวเด็กๆอย่าลืมนะคะออกเสียงยาวๆนะคะสระอูเรามาลองใส่เป็นเพลงกันเพลงสระอู ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ1 2 3สระอูอยู่ในสระอูอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรกออูกูจออูจูสระอูอยู่ในสระอูอยู่ในอยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรดออูดูตออูตูสระอูอยู่ในสระอูอยู่ในอยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรบออูบูปออูปูออูอู ปรบมือให้ตัวเองหน่อย การบ้านวันนี้นะคะเหมือนเดิมเลย ให้เด็กๆฝึกอ่าน ฝึกออกเสียงให้ถูกต้อง ฝึกผสมให้ถูกต้อง และฝึกจดจำพยัญชนะภาษาไทยด้วยนะคะ เด็กๆอยู่บ้านก็ฝึกอ่านไป ค่อยๆฝึกออกเสียงไป ไม่ต้องกลัวว่าจะอ่านผิดหรือว่าจะยังไงนะคะ อย่างน้อยเด็กๆขอแค่ให้ได้ฝึกอ่านออกเสียงเท่านั้นเองนะคะอ่ะวันนี้ครูบาสลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้